สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Faithful Fortune นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรายไตรมาสสำหรับไตรมาสที่ 1 ปี 2567 หรือว่าปี 2024 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะมิวจะเปิดไพ่ 3 ใบเป็น keyword พลังงานหลักๆของแต่ละเดือนนะคะ เดือนแรกมกราคมก็ขึ้นไพ่ Pain มาเลยนะคะ ใบต่อมาเนี่ยเป็นไพ่ Ideation นะคะ แล้วก็ปิดท้ายเดือนมีนาคมนะคะ เป็นไพ่ Death โอเค พลังงานดูแบบอย่าเพิ่งตกใจกันนะทุกคน คือมันเป็นพลังงานที่หมูรู้สึกว่าไม่ใช่ว่ามันเป็นพลังงานที่ดีหรือไม่ดี แต่ว่ามันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างเห็นผลชัดเจนนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเกิดขึ้น อย่างแรกเลยคือถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาใดๆเกิดขึ้น ความติดขัดใดๆเกิดขึ้นในเดือนมกราคมเนี่ย ไพ่ Death ที่มันปิดท้ายเดือนมีนาคมอะค่ะ ดูว่าใน 3 เดือนเนี่ยคุณจะสามารถแก้ปัญหานั้นได้เลยนะ แล้วเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มันเป็นไพ่ ideation เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีปัญหา คุณก็จะหาทางออกได้ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ปิดจบในเดือนมีนาคม แม้ว่ามันจะเป็นพลังงานที่ดูหนักหนาสักนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ให้ความรู้สึกที่ว่าทุกปัญหามันมีทางออกอะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากสีของโทนไพ่มันหนักมาในเดือนของมกรากับเดือนมีนาคมนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงหลักๆนะคะ มันน่าจะเกิดขึ้นในเดือนมกรากับเดือนมีนาคม ส่วนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยสีเขา drop ลงเนาะ เพราะฉะนั้นเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีกันย์น่าจะผ่านไปอย่างเบาสบายใจนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูคำทำนายของแต่ละหัวข้อกันเลยดีกว่าเนาะ แล้วหมิวก็จะใช้ keyword จากใบนี้นะคะมาอ่านประกอบด้วยนะ เรื่องแรกเลยค่ะ มาดูการงานกันเลยนะ การงานนะคะ คุณได้ไพ่จุดสกัดสกัดจุดนะคะ โอเค คือไพ่สำหรับนี้หมิวรู้สึกว่าหน้าเขาแบบหน้าไพ่นะ หน้าไพ่เขาแบบไทยไทยมากนะคะคุณ เป็นแบบว่าโดนด่านจ้า โอเค พอพูดถึงการงานเนี่ยมันก็น่าจะตรงตามหน้าไพ่เลย คือก็ดูว่ามีปัญหา แต่ว่าในที่นี้ค่ะ มันอาจจะมีปัญหาในลักษณะที่ตัวคุณไม่ได้เป็นคนสร้างปัญหา หรือว่าไม่ได้เป็นคนก่อปัญหา แต่ว่าต้องรับผิดชอบผลที่ตามมาไปกับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นการงานในลักษณะของการเป็นทีม การทำงานกลุ่ม หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นการเรียนก็เป็นการเรียนในลักษณะที่คุณต้องแบบร่วมหัวจมท้ายไปกับคนอื่นนะคะ มีโอกาสที่มันจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นมาได้นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กันเลย ใบแรกเนี่ยเป็น The Hangman นะคะ ใบต่อมาเป็น 9 ถ้วยนะ แล้วก็ 6 ไม้เท้านะคะ ปิดท้ายด้วย Queen of Wands อย่างที่เห็นว่าถึงแม้ว่าไพ่เขาจะขึ้นแบบถูกสกัดจุดก็จริง แต่ว่าไพ่ที่มันติดขัดเนี่ยมันขึ้นแค่ใบแรกใบเดียวนะคะ คือ The Hanged Woman นะคะ The Hangman มองว่ามีความเป็นไปได้ถ้ามันเป็นการงานใดๆในช่วงเดือนมกราจนถึงช่วงกลางเดือนกุมภาเลยก็ได้นะ มันน่าจะอยู่ในช่วงที่มันมีความดีเลย์ล่าช้าบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ไพ่เพนเนี่ยมันให้อารมณ์ของสิ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่คุณไม่สามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้ มันอาจจะเป็นปัญหาที่คุณทำอะไรไม่ได้จริงๆอะต้องรอเวลาผ่านไปอย่างเดียว เช่น คุณต้องไปขายงานให้ลูกค้า แล้วลูกค้าก็บอกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะคะ อะไรแบบเนี้ย คือไม่สามารถจะไปบอกหัวหน้าได้ว่า เดี๋ยวต้องสั่งการฝ่ายผลิตอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะ อะไรแบบเนี้ย คือเพราะว่าเราก็ต้องรอคำตอบจากอีกฝ่ายอะนะคะ คุณไม่ใช่คนตัดสินใจ ปัญหาทางด้านการงานที่มันเกิดขึ้นเพราะความล่าช้าเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบได้แต่ทำใจจริงๆอะนะคะ แล้วใบต่อมาก็เป็น9ถ้วย 9ถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะดีเนาะ แต่ว่าพอ9ถ้วยที่มันขึ้นมากับไพ่จุดสกัดจุดเนี่ย หนูรู้สึกว่าสำหรับใครบางคนนะ เรื่องของเพื่อนร่วมงานน่าจะมีปัญหามากจริงๆ เช่น เพื่อนร่วมงานในทีมของคุณได้เลื่อนขั้น ทั้งๆที่คุณรู้สึกว่าฉันทำงานมากกว่า หรือว่าที่ผ่านมาฉันทำได้ดีกว่าเธอ แต่ทำไมคนคนนี้ถึงได้เลื่อนขั้นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะ9ถ้วยอะค่ะ ถ้วยมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนาะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทำงานมากกว่าเขา มันอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ได้ แต่ว่าเกณฑ์ในการตัดสินที่ฝ่ายบริหารเขาตัดสิน หรือว่าฝ่ายบริหารเขาเลือกมาค่ะ เกณฑ์ของเขามันอาจจะมีมากกว่าใครทำงานเยอะกว่าก็ได้นะคะ คือมันอาจจะมีหลายเรื่องที่คุณไม่รู้ แต่มันก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกแบบความรู้สึกของตัวคุณเองอะ รู้สึกว่าการงานไม่ค่อยคืบหน้า หรือว่าการงานไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็พาลรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าเพื่อนคนนั้นไปด้วย หรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเหมือนหน้าไพ่จริงๆเลยก็ได้ คือคุณรู้สึกว่าฉันเป็นเดอะแบกของทีม ฉันทำดีมาตลอด แต่เพราะคนคนนี้คนเดียวทำให้ฉันต้องติดอยู่ในปัญหาการงานที่ไม่ได้เป็นคนสร้างด้วย แต่ฉันต้องมาร่วมแก้ไขไปกับเธออะไรแบบนี้นะคะ คือมันน่าจะมีปัญหาในลักษณะที่แบบเก็บอยู่ภายในใจคนเดียวไม่สามารถบอกใครได้อะไรแบบนี้ด้วยนะ ในช่วงเดือนมกรากุมภานะคะ ทีเนี้ยใบต่อมาเขาเป็นไพ่6ไม้เท้าแล้วก็ควีนไม้เท้า มันให้ความรู้สึกที่แบบหลังจากที่ผ่านด่านไปแล้วนะคะ คุณตำรวจก็ปล่อยคุณผ่านออกจากด่านไปสักทีนะ 3คนเนี้ยนั่งซ้อน3กัน แล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกอีกเนาะ ใครบางคนอาจจะต้องยอมลงเดินจากรถคันนี้ไปนะคะ หรือว่ายอมจ่ายค่าปรับให้มันจบๆไป พลังงานของ6ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นพลังงานของการไปต่อนะ แล้วคุณดูสิ นั่งม้าอันนี้ก็คือนั่งมอเตอร์ไซค์อะนะคะหมิวมองว่าปัญหาเนี่ยมันก็คล้ายๆกับคุณโดนตำรวจเรียกที่ด่านเนาะ คือมันไม่มีด่านไหนที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วเขาจะเก็บคุณไว้ที่ด่านตลอดไป คือสุดท้ายตำรวจเขาก็ต้องปล่อยให้คุณไป เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์เป็นต้นมาค่ะ การงานของคุณมันจะราบเรียบขึ้น มันจะโฟลว์ขึ้น ที่สำคัญคือมันมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ในไพ่6ไม้เท้า เพราะฉะนั้นในตอนแรกใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำงานดีจะตาย ทำไมฉันไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เดือนมีนาคมอาจจะเป็นโอกาสดีๆที่คุณได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าได้ขึ้นเงินเดือน หรือว่าได้เงินโบนัสพิเศษอะไรบางอย่างก็ได้นะ อันนี้เราดูเรื่องการงาน แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นเงินเดือน หรือว่าไม่ได้เลื่อนตำแหน่งอะค่ะ สิ่งพิเศษที่บริษัทเขาจะให้คุณได้มันก็น่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะเนาะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ ปิดท้ายด้วย Queen ไม้เท้า Queen ไม้เท้าคืออะไรมี S ด้วย คือจากที่เป็น9ถ้วยที่ก็ดูแบบพึงพอใจในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมาเป็น Queen ไม้เท้าอะนะคะ ดูว่าการงานของคุณหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาอันชุลมุนวุ่นวายแล้วอะค่ะ สุดท้ายแล้วความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเกี่ยวข้องกับการงานของคุณนะคะ มันจะหมดไป แล้วคุณจะรู้สึกว่าโอเค ฉันได้ในสิ่งที่ฉันสมควรได้สักทีอะไรแบบนี้นะคะ เพียงแค่มันต้องผ่านช่วงเวลาช่วงเดือนมกรากุมภามาก่อนเนาะ แล้วก็พอเดือนมีนาคมปัญหาเรื่องของการงานต่างๆ มันจะสำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะคะ ต่อมานะคะ มาดูเรื่องการเงินกันเลย การเงินนะคะ คุณได้ไพ่ตกลงปลงใจนะคะ โอเค ไพ่ใบนี้นะคะ พอพูดถึงการเงินน่ะ มันก็ให้ความรู้สึกของคนที่มีสภาพคล่องทางการเงินอยู่นะคะ แล้วก็เนื่องจากหน้าไพ่เนาะ มันเป็นแบบว่าคน2คน เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้ร่วมลงทุนร่วมทำธุรกิจกับคนอื่นนะคะ อาจจะร่วมกับคนรักก็ได้ หรือว่าไพ่ใบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณถามถึงเรื่องของการที่จะไปขอกู้ธนาคารแล้วจะได้กู้ไหม ก็จะได้กู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่เพิ่มกันเลยนะ โอเค แล้วใบแรกก็เป็น10ถ้วยเลยนะคะ ใบต่อมาเป็น1ถ้วย ใบต่อมานะคะ 9ถ้วย โอ๊ยตายแล้วดี พลังงานดีมาก แล้วปิดท้ายเป็น The Lovers คือถ้าสิ่งนี้เป็นเรื่องของการทำนายความรักอะค่ะ คือดีจนไม่รู้จะดียังไงแล้ว แต่ว่าโอเคกลับมาว่านี่คือการทำนายเรื่องของการเงินนะคะ การเงินสำหรับชาวราศีกันนะ ทั้งไพ่ The Lovers นะคะ 10 ถ้วย 1 ถ้วย คือจริงๆทั้ง4ใบเลยก็ได้ 9 ถ้วยก็ได้นะคะ เป็นพลังงานการเงินที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับครอบครัวแล้วก็คนรัก ใครบางคนอาจจะได้พบเจอสายเปย์นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาแบบ ให้เงินคุณด้วยความเสน่หาอะไรบางอย่างเนาะ เนื่องจากไพ่ The Lovers ก็ขึ้นนะคะ แล้วก็ 10 ถ้วยเนี่ยสามารถพูดถึงครอบครัวณปัจจุบันของคุณก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าได้เงินจากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วจาก 10 ถ้วยเริ่มเป็น 1 ถ้วยใหม่ มองว่าเงินที่เขาให้คุณมาค่ะ มันอาจจะอยู่ในลักษณะที่เขาให้นำไปทำธุรกิจหรือว่านำไปต่อยอดนะคะ อย่างที่ด้านบนของไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยเขาเป็นไพ่ ideation ซึ่งมันหมายถึงความคิดริเริ่มการสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้มากจริงๆที่ชาวราศีกันนะคะ ในช่วง 3 เดือนนี้จะมีการเริ่มต้นธุรกิจใหม่เกิดขึ้นนะแล้วก็ที่สำคัญคือไพ่ของการมี partner หรือว่ามีหุ้นส่วนนะคะ มันก็ขึ้นค่อนข้างเยอะหมิวก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นทำธุรกิจจริงๆเนี่ยใน 3 เดือนนี้อาจจะเป็นการทำธุรกิจที่คุณไม่ได้ทำตัวคนเดียว น่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support คุณด้วยอาจจะเข้ามาช่วยทางด้านการเงินด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าแค่เข้ามาช่วยดูแลเป็นพนักงานอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพนักงานในที่นี้ให้เราประมาณว่าจะเป็นคู่คิดที่ดีสำหรับคุณในการเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากไพ่พลังงานมันเป็นถ้วยทั้งหมดเลย ยกเว้น The Lovers นะคะ ถ้วยมันเป็นพลังงานน้ำมันเป็นพลังงานของความมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีมากๆ แต่ว่าเนื่องจากเงินเยอะนะคะ 9 ถ้วยแล้วก็ The Lovers เนี่ยก็สามารถการใช้เงินโดยที่ไม่ยั้งคิดได้เหมือนกัน ก็อาจจะต้องระมัดระวังว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้เงินด้วยความแบบสุรุ่ยสุร่ายไปเรื่อยๆอะค่ะ มันอาจจะก่อปัญหาในอนาคตได้นะ เพียงแค่โอเคมีอยู่ก็ใช้แหละ แต่ว่าก็ระมัดระวังนิดนึง อีกอย่างหนึ่งก็คือพอพูดถึงการใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยใครบางคนนะคะ อาจจะใช้เงินเยอะเพราะว่าอยากจะซื้อของให้แฟนอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ1ถ้วยขึ้นมากับ The Lovers เนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าอยู่ในช่วงเวลาของการครบรอบหรือว่ากุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ไม่ได้ให้ของขวัญแฟนมานานปีนี้ให้ของขวัญใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้นะคะ หรือว่าอาจจะกลับกันก็ได้คือคุณอาจจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่นะมีพลังงานของของที่แบบมูลค่าสูงมากๆอาจจะเป็นบ้านอาจจะเป็นรถอย่างนี้เลยก็ได้นะคะหรือว่าข้าวของเครื่องใช้แบรนด์เนมอะไรแบบเนี้ยมีโอกาสที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ซื้อให้เขาเขาก็จะซื้อให้คุณนะคะในช่วง3เดือนนี้นะเพราะฉะนั้นการเงินก็ดีมากๆเลยนะคะคือแบบดีดีดีสุดๆนะใครมีแฟนเนี่ยเตรียมตัวเตรียมบัญชีเลยนะคะว่าจะต้องได้เงินจากคนรักแน่นอนนะ ต่อมานะคะมาดูเรื่องของความรักกันเลยนะ อ้าวความรักนะคะชาวราศีกันย์ได้ไพ่สมณะละวางอะไรกันหลังจากที่การเงินขึ้นความรักแบบหนักแน่นมากนะคะแล้วพอมาถึงเรื่องความรักก็คือปล่อยวางและปลงละทั้งโลกเรียบร้อยไพ่ใบนี้นะคะพลังงานของคนโสดขึ้นค่อนข้างเยอะที่สำคัญคือพลังงานค่อนข้างล้อกับไพ่เดทมากๆนะเพราะฉะนั้นน่าจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้นในชีวิตนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วง3เดือนนี้เรื่องของความรักเดี๋ยวเราดูไพ่ทาโร่กันต่อเลยนะคะ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่3ไม้เท้า ใบต่อมานะคะเป็น4ถ้วย แล้วก็ Devil นะคะ ขออภัยค่ะ Death ไม่ใช่ Devil อุ๊ย Death เหมือนกันเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยไพ่ Prince of Swords นะคะ โอเค เนื่องจากพลังงาน Death ขึ้นค่อนข้างเยอะ พลังงาน Death ในที่นี้มันเหมือนมีการตัดสินใจครั้งใหญ่เกิดขึ้น มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในชีวิตที่คุณเลือกแล้วคุณย้อนกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ เช่นชีวิตนี้ฉันจะไม่มีแฟนแล้วอะไรแบบเนี้ยมีการปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิต อาจจะไม่ถึงขั้นแบบเข้าทางธรรมไปบวชตลอดชีวิตอะไร อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น แต่เหมือนกับว่าคุณน่าจะมองเห็นแล้วว่าสิ่งที่คุณต้องการเกี่ยวกับความรักอะค่ะมันอะไร มันคืออะไร มันอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจครั้งสำคัญทั้งชีวิตก็ได้ เนื่องจากไพ่อะค่ะ พลังงานเขาจะดูไกลสุดก็แค่1ปี คุณอาจจะตัดสินใจแค่ว่า โอเค ในปีนี้จะยังไม่โฟกัสเรื่องของความรักก็แล้วกันเนาะ จะไปเน้นทำงานก่อนดีกว่า หรือว่าใครบางคนอาจจะกลับกันเลยก็ได้ คือโอเค ปีนี้จะต้องมีแฟนให้ได้อะไรแบบนี้นะคะ คือมันมีพลังงานของการตัดสินใจแบบนี้เกิดขึ้น เพราะว่าจากไพ่ที่เหลือค่ะ 3ไม้เท้า 4ถ้วย แล้วก็ Prince of Swords เนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่โลเล ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ แต่ว่าไพ่ Death ที่มันคล้องจองกันทั้ง3ใบเนี่ยมันคือการที่ตัดสินใจได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นความรักสำหรับชาวราศีกันไม่ว่าตอนนี้จะอยู่ในสถานะใดนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนแน่นอนใน3เดือนนี้โดยเฉพาะเดือนมีนาคม หรือถ้าเกิดว่าณปัจจุบันน่ะความไม่ชัดเจนความไม่แน่นอนเนี่ยมันอาจจะพูดถึงสถานะของคุณกับอีกฝ่ายก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครติดอยู่ในสถานะที่เป็นคนคุยกันมาเป็นปีแล้ว แล้วก็มองไม่เห็นความคืบหน้าของความสัมพันธ์นี้สักที หรือว่าอยู่ในสถานะที่เป็นฝ่ายที่แบบเปิดตัวไม่ได้นะคะ มันน่าจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นว่าโอเคฉันจะอยู่แบบนี้หรือว่าโอเคฉันจะไม่อยู่แบบนี้อีกแล้วนะคะสิ่งนี้การตัดสินใจมันจะเป็นแบบไหนมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเนาะ เพราะว่าไพ่มันก็แค่อ่านพลังงานของภาพรวมนะคะ มันไม่ได้มาชี้ชัดว่าคุณต้องทำอย่างนั้นหรือว่าต้องทำอย่างนี้นะ เอาเป็นว่ามันมีพลังงานของความเหนื่อยล้าอยู่พอสมควรขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจล่วงหน้าสำหรับเรื่องความรักของชาวราศีกันเลยนะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูเรื่องที่อาจจะเป็นปัญหาหรือว่าเป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นสิ่งที่ชาวราศีกันควรต้องระมัดระวังในช่วง3เดือนนี้กันเลยนะคะ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่สัมมาอาชีพนะ แล้วก็ใบต่อมานะคะเป็นไพ่3เหรียญ และคำแนะนำที่ไพ่ให้คุณนะคะเป็นไพ่หมายเลข7แล้วก็เขียนว่า to the sea โอเคค่ะ อย่างแรกเนื่องจากเมื่อกี้เราเพิ่งอ่านเรื่องของความรักไปเนาะ แล้วคุณก็ได้ไพ่สมณะละวางนะคะ สิ่งหนึ่งที่มันขึ้นมาคือไพ่สัมมาอาชีพในเรื่องของความรักเนี่ย สามารถพูดถึงคนที่ทำแต่งานจนไม่สนใจเรื่องความรักได้ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆในชีวิตคู่นะคะ มีความเป็นไปได้ว่าสิ่งที่คุณควรต้องระวังคืออย่าทำแต่งานนะคะ ให้กลับมาสนใจแฟนสนใจคนรักบ้าง เขาอาจจะต้องการความใส่ใจมากกว่าที่คุณคิดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยสัมมาอาชีพก็คือตรงตัวเลย คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการทำงานก็ได้นะ คือระมัดระวังเรื่องการทำงานในที่นี้ค่ะ มันอาจจะหมายถึงว่าทำงานหนักมากเกินไปก็ได้ แล้วไพ่เพนของคุณเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบเลือดออกอะนะคะ แล้วสัมมาอาชีพใบเนี้ยเขาก็เป็นคนทำเก้าอี้ที่มีของมีคมอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นหมิวก็มองว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ที่ไพ่อยากจะให้คุณระมัดระวังเรื่องของ การเลือดตกยางออกนะคะ เกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ เขาเป็นไพ่3เหรียญ ไพ่3เหรียญนะคะ ถ้ามันขึ้นในลักษณะของสิ่งที่คุณควรระวัง แล้วไพ่ใบหลักของคุณเนี่ยก็ขึ้นมาในลักษณะที่คนตั้งใจทำงานมากๆ มีความเป็นไปได้ว่านอกจากคนรักที่คุณจะไม่สนใจแล้วอะ เพื่อนคุณ คุณก็อาจจะแบบไม่มีเวลาไปให้เขาด้วยก็ได้ เหมือนณปัจจุบันชาวราศีกันย์โฟกัสอยู่แค่การงานการงานหาเงินหาเงินอะไรแบบเนี้ยนะ น่าจะมีสังคมคนรอบข้างที่เขารู้สึกว่าเธอไม่ต้องขยันขนาดนั้นก็ได้มาพักผ่อนหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะ เพื่อนชวนไปเที่ยวไหนอาจจะต้องลองไปเที่ยวบ้างนะคะ หรือว่าในช่วงนี้ชาวราศีกันย์อาจจะมีความรู้สึกที่ว่าอยากจะอยู่ตัวคนเดียว อยากจะปลีกวิเวกอะนะคะ ทำให้คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแฟนคนรักหรือว่าคนในครอบครัวค่ะ รู้สึกว่าคุณห่างหายไปจากชีวิตเขาไม่ค่อยได้เจอหน้าอะไรแบบเนี้ยนะ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นที่แบบคุณมองข้ามไปอะนะคะ แล้วคำแนะนำของไพ่เนี่ยก็คือเป็นไพ่ To the Sea นะคะ ไพ่ใบนี้มันให้ความรู้สึกของคนที่กำลังพยายามอยากให้ถึงเส้นชัยแต่มันไม่ถึงสักทีอะนะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้เขาก็บอกว่าที่มันไม่ถึงสักทีอะไม่ใช่เพราะว่าคุณมาผิดทาง แต่แค่หนทางมันอีกยาวไกล เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะต่อเนื่องมาจากการที่คุณพยายามทำงานหนักนั่นแหละเนาะคุณทำงานหนักอย่างเนี้ยเพื่อหวังว่าจะได้ประสบความสำเร็จสักทีอะค่ะ แต่ว่าบางครั้งอะการที่มุ่งหวังถึงอนาคตโดยไม่สนใจถึงปัจจุบันอาจจะทำให้คุณโดดเดี่ยวก็ได้นะคะ แล้วชีวิตมันยังอีกยาวไกลเนาะ คุณไม่ต้องคาดหวังว่าจะต้องประสบความสำเร็จภายในปีนี้ภายในเดือนนี้ภายในอายุเท่านี้ก็ได้นะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือแบบว่าออกไปใช้ชีวิตกับคนอื่นบ้างนะคะ ชาวราศีกันย์ในช่วง3เดือนนี้ อย่าเอาแต่เก็บตัวอยู่คนเดียวนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเด่นที่จะเกิดขึ้นกับคุณในแต่ละเดือนเลยนะคะ เดือนแรกนะคะ มกราคมเป็นไพ่หมายเลข50 แล้วก็เป็นคนลองชุดนะคะก็มีความเป็นไปได้เนาะว่าไพ่เพนที่มันเกิดขึ้น ใครบางคนมีแผนทำศัลยกรรมช่วงเดือนมกราคมหรือเปล่า หรือว่าหัตถกรรมใดๆเลยแบบเนี้ย มีการเสริมความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ ในเดือนมกราคม ใบต่อมานะคะ กุมภาพันธ์นะ โอเค ระวังอุบัติเหตุนะคะแล้วเนื่องจากอย่างที่บอกไปว่าระวังอุบัติเหตุในเรื่องของการงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าในที่นี้เขาเป็นคนที่แบบว่าหมากัดงูกัดอะไรแบบนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะ ไพ่เขาก็ขึ้นมาเตือนเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ เดือนมีนาคมเป็นไพ่คนที่พูดถึงบ้านรถเงินทองนะคะไพ่ใบนี้ให้อารมณ์ของคนขี้โม้นิดนึงสำหรับใครบางคนอาจจะต้องระวังแบบคนที่เข้ามาขี้โม้กับคุณว่าฉันมีบ้านนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้อะไรหรอก แต่ว่ามันให้เขาขึ้นเป็นเหตุการณ์เด่นนะ เราถามถึงเหตุการณ์เด่น คุณอาจจะเจอคนแนวแนวนี้แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อะเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ หรือว่าเป็นลูกค้า เป็นคนที่คุณต้อง take care ไม่ว่าไม่อยากจะฟังเขาแค่ไหน แต่ว่าแบบก็ต้องยิ้มรับอะไรแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเปิดวันที่ที่สำคัญ หรือว่าวันที่ที่อาจจะเกิดเหตุการณ์สำคัญกับคุณ 3 ใบนะคะ โดยเราจะไม่เจาะจงว่าวันที่นั้นน่าจะเป็นของเดือนอะไรนะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่หมายเลข 30 ใบต่อมานะคะเป็นไพ่หมายเลข 26 นะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นหมายเลข 17 นะคะ โอเคค่ะ วันที่ที่สำคัญสำหรับคุณนะคะ อาจจะเป็นวันที่ 17 26 หรือว่า 30 นะคะ โอเคค่ะหมิวก็ขอจบคำทำนายสำหรับไตรมาสที่ 1 ของชาวลัคนาราศีกันย์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Faithful Fortune ด้วยนะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ